สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้อยู่กับทินกร ชาแนลนะครับผม มื้อนี้หลงมีงานเสยพี่น้อง <laughs> งานนั้นช่วงนี้ก็ห่างๆแน่บ่คือเดือนที่แล้วพี่น้องเพราะว่า มันเข้าหน้าฝนนะครับผมมันก็จะเป็นงานโค้งสุดท้ายแล้วบ่ว่าจะเป็นรถแห่บ่ว่าจะเป็นลำซิ่งบ่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ต บ่ว่าจะเป็นหยังหลายๆอย่างพี่น้องครับผมที่ผมรับไว้อยู่แถวนี้ ก็เหลืออยู่ประมาณ 4-5 งานครับผมสำหรับ ตอนนี้ไปหาเข้าพรรษาประมาณ5 5 6 งานนี้ วันนี้นะผม ลืมมือลืมเว้นเลยพี่น้องเอ้ยนอน อัน มาตนาแล้ว มานอน เจ้าภาพโทรว่าฮอดไสแล้วเนาะว่าซั่น <laughs> เจ้าภาพโทรมาว่าฮอดไสแล้วเนาะว่าซั่นวิ ลืมไปว่ามื้อนี้วันที่21มิถุนายนนะครับ รับงานไว้21พี่น้อง รับงานไว้วันที่21นะผมเขาจะเดินทางไปห่างจากบ้านผมประมาณ5-6 กิโลพี่น้อง เป็นงานบวชนะครับผมเป็นงานบวชต้องเซฟจักหน่อยเด้อพี่น้องเพราะว่า โควิดระลอกนี่กำลังติดเร็ว ถามว่าน่ากลัวเหมือนเมื่อก่อนไหมมันบ่ค่อยน่าย้านว่าเป็นตาย้านปานใดดอกพี่น้อง แต่ว่าเขาก็เซฟเจ้าของเพราะว่าคนหลายพี่น้องมื้อนี้ ขึ้นรถแห่เด้อพี่น้องครับขึ้นรถแห่รุ่งเรืองซาวนะครับผมไปรับเชิญเพิ่นชั่วโมงหนึ่งนะครับผม ผมก็สิ ก็บ่าย 3ถึง6โมงแลงพี่น้องบ่าย 3ถึง6โมงเย็นก็ผมก็จะขึ้นอยู่ประมาณสักชั่วโมงหนึ่ง ประมาณ10เพลงนะครับผม เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศการออกงาน ผู้เดียวให้เบิ้งพี่น้อง ตอนนี้บ่าย 2:20พี่น้อง บ่าย 2:20นะครับผมเราจะเดินทาง กับบ่โดนดอกพี่น้องประมาณสัก20นาทีก็ถึงแล้วนะครับผม บ่ไกลจากบ้านนะครับผม บ่ได้ลองมาประมาณอาทิตย์หนึงแล้วพี่น้องงานช่วงนี้หน้าฝนมันบ่ค่อยมีงาน ผมก็เฮ็ดคลิปอยู่บ้านก็แก๊กๆนะครับผมตามพี่น้องเห็นแล้วครับผมลงซุมื้อนะครับผมช่วงนี้ ไปพี่น้องครับผมรอติดตามนะครับผม รอติดตามด้วยพี่น้องเด้อครับผมอยู่ที่งานนะครับผมว่าจะเป็นบรรยากาศงานวันนี้เป็นยังไงแต่บางเพลงก็สิถ่ายบ่ได้เด้อพี่น้องเพราะว่ามันเป็นลิขสิทธิ์นะครับผมลิขสิทธิ์ทาง YouTube นะครับ ช่องเพลงของผมสิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งนะครับคร่าวๆนะครับผมให้เบิ่งพี่น้องสุผู้สุคนครับเจอกันที่งานครับ นะพี่น้องมาฮอดแล้วนะครับผมตอนนี้มาฮอดงานแล้วนะครับผม โอ้ผมขี่รถเขามาจอดพี่พุ่นรถแห่จอดที่พุ่นนะครับผมอันนี้บ้านงาน อยู่นี่แหละครับนี่ เอารถมาจอดพี่เพราะว่าให้มันไกลๆมองเขาเต้นเขาหยังแน่นะครับผมเพื่อ มันเหตุการณ์บ่ดีเนาะ ก็สิมาขึ้นจัก5-6 เพลงถึงประมาณ10เพลงก็น่าเกือบชั่วโมงอะครับพี่น้อง แล้วก็สิกลับบ้านเลยนะครับผมเพราะว่าจะกลับไป เมืองบ้านเมืองซองเมืองไกลเมืองกาญนะครับผมเพราะว่า บ่ได้มาเต็ม3ชั่วโมงนะครับพี่น้องมาแค่รับเชิญซื่อๆนะครับ รับเชิญให้เจ้าภาพนะครับผม ยังก็
เงินหายืมเราใส่ซอง
<laughs> ไปะ ย่าง ไปเลย ย่างไปบ้านงานก่อนพี่น้องเดี๋ยวไปเตรียมตัวนะครับผมว่าตอนนี้เขาจะเสร็จ ตอนนี้เขากำลัง เซตเครื่องแล้วนะครับผม เขาจะเซตเครื่องก็คือเตรียมระบบเตรียมอย่างก็ลองเครื่องลองซาวด์นะครับผม ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม ให้หมู่พามานะครับ หมู่พามา รถแห่ก็เตรียมแล้วรถแห่หมู่กันนะครับ รุ่งเรืองซาวด์พี่น้องก็เห็นอยู่ดอก นี่คือบ้านเจ้าภาพนะครับ ครัวบ้านเจ้าภาพนี่ยางรัดมานี่พี่น้อง โอ้จอดอยู่นี่เลย ขาวผ่าขาวผ่ารอดมาได้พี่น้อง คลิปโอ้ฝนตกขึ้นนี่นี่จืนนี่นี่ นะครับเสร็จระบบแล้วนะครับผม เอาเลยครับเอาเลย เอาเลยครับ ทางขึ้น บรรยากาศนะครับคนบ่ทันหลายหรอกครับ ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับผม เนาะ ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเรื่อยๆเด้ออันนี้คือบรรยากาศงานนะครับผม ทางล้ำรถอยู่นะครับผม เตรียม ฟ้อนเตรียมหยังล่ะพี่น้องเอ้ยผู้ใดมักม่วน นั่งอยู่นี่บ้านงานนี่แหละครับ ฮะ แต่มันเบิดฝนเมื่อคืนว่าสิบ่มาได้ฝนก็ได้มาจนได้ ไปใส่ บ่ บรรยากาศออกงานคนเดียวนะครับผม นี่แหละทีมงานนักดนตรีเพิ่นมาแล้วเป็นบางส่วนนะผมเดี๋ยวไปถ่ายข้างบนให้เบิ่ง เดี๋ยวช่วงจะขึ้นพุ่นแล้วพี่น้องเดี๋ยวให้ได้อีก ประมาณ10 นาทีครับผมเดี๋ยวเขาเซตเครื่องแป๊บนึงนะครับผม ประมาณ10 นาทีนะครับ บรรยากาศงานบวชเด้อพี่น้องเนี่ย ผู้เฒ่าผู้แก่ก็มารอฟังเพลงฟังลำ เสี่ยหมูเจ้าของรถแห่นะครับผม ของรถแห่
นะครับไม่มีแต่สี
นี่ครับสมัยนี้นะครับเขาเป็นรถแห่ที่มีเวทีเคลื่อนที่นะครับผมของเสี่ยหมู เสี่ยหมูรุ่งเรืองซาวนะครับ <laughs> นี่
สวัสดีเสียนิ้งครับ
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี FC สายจอบครับ
สวัสดีครับ นี่พี่น้องสวัสดีครับผมสวัสดีครับอาจารย์ครับ นี่ เขาจะเปิดข้างแบบเป็นเวทีเลยเด้อพี่น้องเปิดข้างออกมาจะเป็นเวทีเลยนะครับ เปิดข้างออกมาเลยตรงนี้นะครับ อันนี้คุณพ่อเสียหมูนะครับผมคุณพ่อ คนโชเฟอร์ขับรถนะครับผม คุณบ้านเจ้าภาพพี่น้อง อันนี้ให้เพื่อนฟังมอนิเตอร์นักร้องก็อยู่ตรงนั้นเลยนะครับ ใส่ <laughs> สีผมอ่ะ บรรยากาศนะครับ นี่ข้างนี้บ้านเจ้าภาพพี่น้อง โอ้ตกฮะ กำลังลองเครื่องนะครับผมอีกสักครู่หนึ่งครับ เช็ค sound อยู่นะครับอีกสักครู่หนึ่ง
ขออนุญาตเช็คเสียง check sound นะคะ
เครื่องที่ดับอ่ะ เครื่องดับ เล่นอยู่ดีๆเครื่องดับพี่น้องครับ <laughs> เจ้าหน้าที่ตำรวจก็มาแล้วนะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจมาแล้วครับ นักเต้นก็เลยค้างเลยพี่น้องครับตอนนี้นักเต้นค้างเลยนะครับ <laughs> นักเต้นค้างเลย คนกำลังทยอยมาครับผมตอนนี้มันร้อนอยู่นะครับ ตอนนี้อากาศร้อนอยู่คนเพิ่งทยอยกันมานะครับผม ผมไป ให้น้องไงเขาเล่นสักชั่วโมงหนึ่งก่อนนะครับผมพอจะเล่นถึงชั่วโมงที่สองนะครับ นักเต้นค้างแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> คนก็ทยอยมานะครับ โอเคครับพี่น้องครับผมเสร็จเรียบร้อยครับผมสำหรับงานวันนี้นะครับ เสร็จไปเรียบร้อยสำหรับผมเนี่ยผมได้ ประมาณ7เพลงครับผม7เพลง7เพลงเสร็จแล้วผมก็กลับเลยเพราะว่ามันฮ้อนพี่น้องฮ้อนแฮงคนก็หลาย นะครับผมฮ้อนแฮง คนหลาย <coughs> รถมาแล้วครับพี่น้อง กลับบ้านเราครับเอาสำนีละ 7-8 เพลงเกือบชั่วโมง ชั่วโมงบุทั้งเว้าทั้งหยังแน่ เกือบชั่วโมงพุ่นละมั้ง <laughs> เพิ่นกำหนดให้ชั่วโมงหนึ่งนะรถแห่ <coughs> รถแห่เจ้าภาพ <coughs> ก็คือทีมรถแห่เพิ่นมีนักร้องมีนักดนตรีอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าเจ้าภาพ อยากได้ผมมาเสริมสินะเจ้าภาพก็ต้องไปติดต่อรถแห่คันนี้สินะ ว่าเอาทินกรมาเพิ่มนี่เพิ่มจากเท่าใดจังไสวันนี้เขาก็คุยราคากับผมนะครับ เจ้าภาพก็ใส่ซองให้อยู่พี่น้อง 2,000 นะครับ ชั่วโมงหนึ่ง ถือว่าโอเคเสร็จลุล่วงไปด้วยดีครับผมออกจากงานมาแล้ววันนี้เราสิได้เดินทางกลับบ้านเลยนะครับพี่น้อง ก็บ่ไกลดอก5-6 โลพี่น้องลัด มาทางนี้ลัดป่าลัดหยังมาเป็น คันทางดีก็10 กว่าโลคันทางลัดก็ประมาณ 5-6 โลครึ่งต่อครึ่งอะพี่น้องก็ลัดไปทางแดงก็ถือว่าถ้าฝนบ่ตกคักอีหลีก็พอแล่นได้นะครับผมถ้าแดดๆจังซี้ โอเคก็พอแล่นได้นะครับผมวันนี้ เราก็ได้เดินทางกลับแล้วครับผม ขอบคุณ FC ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับผมที่ มอบให้พี่น้องชาวบ้านหัวขวา บ้านหัวขวาตำบลบ้านยางอำเภอลำทะเมนชัยจังหวัดนครราชสีมาของผมบ้านเขตต่อเขตที่พี่น้องบ่แม่นว่ามาโคราชไกลแท้จิว่าบ่ไกลนะครับผม อยู่บุรีรัมย์ก็จริงแต่ว่าติดเขตโคราชเขตบ้านเนี่ยติดกัน ขวมมาอีกถนน ฝั่งหนึ่งกับแม่นแล้วพี่น้องครับ ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจพี่น้องครับผมขอบคุณที่ เข้ามารับชมคลิปขอบคุณที่ยังติดตามขอบคุณที่ยังรักและเมตตาแล้วก็ขอบคุณพี่น้องที่ ผู้ติดตามพุ่งขึ้นเลยครับผม เกือบ200คนนะครับผมขอบคุณจริงๆขอบคุณจากใจหนึ่งทินกรนะครับผมพี่น้องครับเดี๋ยวผมจะมีคลิปหลากหลายพี่น้องบ่ได้จำเจคลิปหลากหลายคลิปหาอยู่หากินคลิปไป มีงานล้ำกับทางสิล่ะพี่น้องถ้าผมมีเวลาจริงๆนะครับผมถ้ามันบ่ยากจริงๆนะครับผม เอาเจอกันคลิปหน้าขอบคุณทุก Subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เด้อขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณาครับผมเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้สวัสดีครับ